รอบนี้นะคะดิฉันได้คัดสรรไปในส่วนของเวียดนามแต่ไม่แนะนำให้ไปคนเดียว จะรอดหรือเปล่า อ่า I know เขาบอกแล้วว่ามีใครชวนไปไหนห้ามไปเด็ดขาดนะคะ จะรอดไหมเนี่ยนี่แค่สนามบินกูยังไม่รอดเลยอะ Lady Jackie ค่ะ แจ็คกี้จ้า สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับนะคะเข้าสู่ Lady Jackie การเปิดปิดสวิตช์ของดิฉันเหมือนแบบ นี้เลยทั้งที่เมื่อกี้ง่วงนอนใจจะขาดร้อนๆแล้วก็คือว่า
การเดินทางมันได้กลับมาอีกครั้งแล้วค่ะกับการเดินทางเดี่ยวๆของดิฉันนะคะ
รอบนี้นะคะดิฉันได้คัดสรรไปในส่วนของเวียดนาม ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะรอดหรือเปล่าแต่ว่าทำไมถึงต้องเลือกไปเวียดนามก่อนอย่างแรกก็คือว่า
ตอนแรกก็ตั้งใจว่าเออจะเที่ยวในประเทศนี่แหละจะไม่ไปไหนละ
เที่ยวในประเทศที่มันรอดหนูเพราะว่าญี่ปุ่นเป็นประเทศที่เรามั่นใจเรื่องความปลอดภัยเราก็เลยไปคนเดียวได้ไปไปมามาค่ะมันคือ
อานุภาพของ TikTok ฉันถ่าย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  TikTok แล้วฉันก็มาเห็นว่า
คนไปเที่ยวเวียดนามเยอะมากแต่คำเตือนที่คนส่วนใหญ่ไปเที่ยวเวียดนามบอกกันมานั่นก็คือว่า
เวียดนามเป็นประเทศที่เที่ยวและสนุกมากตอนนี้โดยเฉพาะในเรื่องของแฟชั่นคนไปช้อปปิ้งกันเยอะมากแต่ไม่แนะนำให้ไปคน
เดียว จะรอดหรือเปล่าฉันรู้สึกฉันชวนทุกคนแล้วว่าเธอแต่ไม่มีใครไปกับฉันได้เลยฉันก็เลยคิดว่าโอเคก็
ไปแค่วันสองวันเองก็ลองไปคนเดียวไหมล่ะหรือยังไง
ฉันจองตั๋วเมื่อกี้แล้วฉันก็จองโรงแรมเมื่อกี้ แล้วก็เปิดวงเงินบัตรเครดิตสำหรับเอาไปใช้ที่ต่างประเทศเรียบร้อยแล้วตอนนี้สิ่งที่ยังไม่มีก็คือจิตจิตตัวเองเนี่ยยังไม่พร้อมไปเที่ยวเลยและเงินที่นู่นเขาใช้เป็นสกุลเงินดอง
ดอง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 ไปดองเล็กตีตะกตีตะกตีกะตะกะดอง
เนี่ยเธอคิดดูสิสภาพอย่างฉันน่ะอย่างเงี้ยผู้หญิงอ่ะจะรอดมาถามว่าขอแม่หรือยังเหรอแม่ไม่รู้แล้วด้วยความที่แม่ติดงานแต่งอยู่ก็ไม่อยากจะไปกวนเขาก็เลยคิดว่า เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยบอกแล้วกัน เขาจะด่าเราไหม อือฮึโอเคค่ะเดี๋ยวขอจัดกระเป๋าก่อนสิ่งที่จะเตรียมไปนะคะคือเป็นปลั๊กแบบ National Park ก็คือใช้ได้ทุกประเทศหนึ่ง สองก็คือเป็นปลั๊กพ่วงนะคะที่คิดว่าน่าจะใช้ได้เดี๋ยวขอลองแล้วก็หูฟังหูฟังนี่ยังไงอะเอาไปเผื่อไหมเผื่อก็ได้ ต่อไปก็คือกระเป๋าสำหรับอาบน้ำอันนี้คือกระเป๋าอาบน้ำของเราแล้วก็เดี๋ยวกระเป๋าแต่งหน้าเนี่ยเราอะจะเก็บวันพรุ่งนี้เพราะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราต้องออกบ้านแล้วยังต้องแต่งหน้าอยู่นะคะเอาไปแค่นี้แค่นี้จริงๆทุกคนคำถามถามว่ากับการไปประเทศที่เราแทบจะไม่รู้จักเลยนั้นไซเราไม่เตรียมอะไรไปเลยด้วยดูซิว่าจะรอดไหม สายแล้วสายแบบสายสุดๆสายจนไม่รู้จะสายยังไงทำยังไงดีทุกคนคือเราตั้งใจว่าเราจะออกบ้านแปดโมงใช่ไหมแต่นี่มันแปดโมงจะครึ่งแล้ว แต่ว่าพี่แท็กซี่มาแล้วเอาล่ะทุกคนให้กำลังใจด้วยนะเริ่มก็คือพังพินาศแล้วไปแล้วจะรอดหรือเปล่า แก ฉันหา Bamboo Airlines ไม่เจอจ้า เอาละค่ะมาถึงปุ๊บหา Bamboo Airlines อะไรไม่เจอแล้วจ้ะก็เลยไปถามเคาน์เตอร์เขาบอกว่าอยู่ที่ตัว U ก็เดี๋ยวฉันจะเดินลงไปดูว่า E U นี่มันอยู่ไหน I love you หรือเปล่าหนู แกฉันได้มาแล้วจ้านี่ฉันพร้อมบินแล้วฉันและคุณพี่ Bamboo จ้ะแลกเงินก่อนเพราะตอนนี้ไม่มีเงินเลยสักบาทแล้วจะไปประเทศเขายังไงพูดสิดีนะฉันเอาโทรศัพท์มาถ่ายอ่ะขนาดในสนามบินยังดูเอิกกระเลิกเลยอ่ะเธอทุกคนมองเหมือนฉันเป็นดาราฉันเป็นดาราเธอซึ่งฉันเป็นไหมก็เป็นนิดหน่อยไปแลกเงินแลกเงินแล้วจ้าง่ายมากก็คือ
เช็คอินเสร็จข้างๆก็คือเป็นที่แลกเงินเลยแต่ว่า rate ก็อาจจะแบบ
ไม่ได้ดีมากฉัน
แลกมาอยู่ที่ศูนย์จุดศูนย์เอ่อสักอย่างแล้วก็หนึ่งแปดจ้ะ
ปกติมันจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งห้ามันก็ต้องทนกันไปสำหรับคนที่ไม่มีเวลานะจ๊ะพระเจ้าคนเยอะอะไรขนาดเนี้ย แล้วไปทางไหนเนี่ย เธอ I love ค่ะ I love my country ฉันรักประเทศของฉัน
ก็คือว่าฉันเดินไปเดินมานี่แหละเธอแล้วก็หลงทางจ้ะ
ข้อดีของการเป็นดาราคืออะไรคือคนจะจำเราได้และมีการเรียกว่าพี่แจ็คกี้คะ พาสปอร์ตไทยทางนี้ค่ะเนี่ยหนู แกเครื่องยังไม่มา แต่ว่าลุ้นว่าเป็นเครื่องเล็กหรือเปล่าถ้าเป็นเครื่องเล็กแบบที่เราบินกันในประเทศก็คือกลัวฉันลืมคิดเรื่องนี้ไปอ่ะแล้วฉันก็มัวแต่ช้อปปิ้งแล้วก็เนี่ยซื้ออีฟสับวงสับเวเนี่ย หนูมาแล้วจ้า มาแล้วจ้าแบมบูเวียดนามพร้อมกับธงชาติข้างหน้าหนู อ่ะ
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขา
รอรับกระเป๋าอยู่จ้าอย่างโดดเดี่ยวเดียวดายอยู่ตรงนี้คือนั่งเลยจ้ะ เริ่มเจ็บหัวเข่าตั้งแต่ยังไม่ถึงเลยอะทำไงกับสุขภาพดี เล่าสิโอ้ยแกฉันลุ้น Toyota Innova นี่คือป้ายทะเบียนเหรอหกหก เอ เนี่ย ฉันขอดูป้ายทะเบียนเขาหน่อยสิหก เออจริงด้วยว่ะมันเป็นหกหก เอ ว่ะ ว่าหกหก เอ อะไรอะ หนึ่งสองสี่แปดเจ็ดอะไปกีแจ็คกี้สู้เขาลูก ฉันไม่รู้ฉันปักถูกปักผิดอะ Right เออ ไม่รู้อ่ะแม่ ถูกบอกทางถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้หนูถ่ายรูปไปให้เขาดูก่อนละกัน เนี่ยเธอฉันอยู่ตรงเนี้ยจ้า เธอมารับฉันตรงนี้หน่อย ตายแล้วโทรมาแล้วฉันต้องรับยังไงอ่ะฉันต้องคุยกับเขายังไงอ่ะ อ่า I know เขาบอกแล้วว่ามีใครชวนไปไหนห้ามไปเด็ดขาดนะคะ นี่นางถ่ายรูปมาอ๋อนางอยู่ข้างนอก เดี๋ยวนะ นางอยู่ข้างนอกตรงธง เฮ้ยเดี๋ยวนะ ฉันเหมือนจะเห็นแหละแป๊บนึง ฉันต้องข้ามไปเลยใช่ไหมถนนเส้นเนี้ย อ๋อมันมีทางม้าลายจ้ะผี จะรอดไหมเนี่ยนี่แค่สนามบินกูยังไม่รอดเลยอ่ะแม่ทำไมกับเรื่องนี้ดีอ่ะ พูดสิไม่เป็นไร กูไม่หลงแล้วกูไปถึงโรงแรมแล้ว อึบ thank you น้ำตาจะไหล น้ำตาจะไหลอ่ะเกือบแล้วเกือบขิดแล้ว ความตื่นเต้นอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาบอกว่านั่งรถที่นี่มันจะมีเสียงแบบบีบแตรตลอดเวลาแต่จนถึงตอนนี้ยังไม่ได้ยินเสียงบีบแตรอะไรเลยอ่ะ ต้องรออีกสักพักหนึ่งเขาบอกว่าต่อให้จะไม่มีอะไรก็แล้วแต่ก็จะมีการบีบแตรเป็นการให้จังหวะสามช่า ตลอดเวลา ไหน ไหนเอ่ยรอเลยตื่นเต้นรอเลยใส่แว่นให้มันดูชิคก่อนโอเคไปค่ะทุกคนฉันถึงแล้วว่าปรบมือ ห้องพักดีเลยแต่ว่าตอนแรกฉันนะเข้ามาเสร็จใช่ปะฉันก็ตื่นเต้นเลยเธอว่าหุยมีหน้าต่าง วิวอะไรอ่ะตื่นเต้นไปหมดเลยเพราะว่ามันอยู่แถวโอเปร่าเฮาส์ไง เปิด เปิด โอเคจ้าเป็นหน้าต่างห้องข้างๆจบ
แอร์คือเย็นฉ่ำเตียงใหญ่
แล้วก็ห้องน้ำก็คือแบบมันโอเคอะทุกคนนึกออกปะมันมันโอเคอะมันอยู่ได้แบบสบายเลยอะทุกคนนึกออกใช่ปะรวมถึงว่า
ฉันงงกับเขาเหมือนกันนะเขาพยายามอธิบายฉันอยู่เมื่อกี้ว่าแบบเดี๋ยวจะมีไอ้นี่กี่โมงไอ้นั่นกี่โมงนะคะอะไรอย่างเงี้ย
อาหารเช้าเนี่ยฟรีนะหกโมงถึงสิบโมงมี afternoon tea ฟรีอีกตอนบ่ายสามถึงสี่โมงครึ่งมียิมฟรีอีกตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสองทุ่มถ้าอยากจะวิ่งก็ไปวิ่งได้
หรือถ้าใครใกล้อยากจะว่ายน้ำว่ายได้เลยจากหกโมงเช้าถึงสองทุ่ม
เธอฉันงงอ่ะเธอมันดีเกินไปป้ะเรามีภารกิจนะทุกคนตอนนี้เราเอาของทุกอย่างมาไว้ในห้องเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะแยกของซึ่งก็ไม่มีอะไรแยกนะก็คงจะต้องออกไปเลยออกไปเพื่อที่จะไปร้านเสื้อผ้าเราเริ่มช็อปกันเลย
มาม่าไวรัสต่างๆออนออนมีต่างๆ
พบกันขอหาก่อนอ่ะไปดูซิ The New Playground สี่ร้อยห้าสิบเมตรเท่านั้นน่ะเดินไหมเดินไหวเปล่าเริ่มเจ็บหัวเข่าแล้วก็น่าจะเดินได้ละมั้งเพราะว่าจะได้กินข้าวด้วยไงจะได้แวะกินอะไรข้างทางโอเคทุกคน เดินจ้ะไปช้อปปิ้งเริ่ม สำนึกรักบ้านเกิด ตรงข้ามโรงแรมเป็นอาหารไทย Oh my god Golden Elephant Thai Restaurant มันบอกให้ฉันอะไปทางโน้นแล้วเลี้ยวขวา ฉันไปทางนี้ไม่ได้หรอ ได้ ได้ แต่สิ่งที่ฉันจะต้องทำก็คือ จับกล้องให้มั่น และจับมือถือให้มั่น เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย เขาบอกว่าที่นี่จะมีการฉกชิงวิ่งราวกันเกิดขึ้น ซอยหน้าเลี้ยวซ้ายหลังจากนั้นตรงไปเรื่อยๆจ้ะ ดูซิว่า ฉันจะรอดไหม แป๊บนึงนะ ฉันขอถ่ายรูปให้แม่ฉันก่อน มามีอยู่ไหนมามี โอเค ส่งให้นางหน่อยสิ จ้า แก คาเฟ่มันน่ารักมากเลยอะแล้วมันอยู่ติดกันอะร้านไหนดีอะ Do you have takeaway glass? Oh yeah. Jasmine almond milk tea. Which one is the M size? This one? This one is M size. โอเค เอาละทุกคนสั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งราคาก็คือ คือเขาเขียนคำว่า เจ็ดสิบห้า เฉยๆอ่ะ มันคือ เจ็ดหมื่นห้าพัน ป่ะ มันน่าจะใช่อ่ะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่ากี่บาทนะคะ ดูซิ เจ็ดหมื่นห้า คูณป่ะ หรือลบอ่ะ ลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งแปด อ๋อ หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท แก้วใหญ่แบบนี้ ลองชิมค่ะ อร่อยอ่ะ อร่อยเลยอ่ะโอเคค่ะ เดินต่อค่ะ แต่จริงๆป่ะ เค้กเขาโคตรน่ากินเลยอะเค้กน่ากินมากแล้วทีรามิสุคือฉันนึกถึงแม่เธอ ทีรามิสุแม่ฉันอุ้ยขนมปังเหรอข้างหน้าฉันอะ อะไรอะวิเธอดูดีจังวิเธอดูดีจังวิมีขนมชั้นด้วยรส ขนมชั้น โอ้ ลุกไลขนมชั้นนะแต่ไม่รู้ใช่หรือเปล่า แก ฉันเดินผ่านโอเปร่าเฮาส์จ้า โอเปร่าเฮาส์ของเขาเธอเห็นไหมไม่เห็นเลยทำไงดี ยืดสิแกลองยืดสิ แกโอเคถ่ายฉันไม่เห็นโอเปร่าถ่ายโอเปร่าไม่เห็นฉันจ้า การที่ฉันมาแล้วเจอคู่รักที่เขากำลังแต่งงานกันอนาคตเรามาเคาะประตูอยู่ที่หน้าประตูฉันแล้วลมเย็นมากเหมือนฝนจะตกเลยเอาละทุกคนขอเก็บกล้องก่อนเพราะต้องเดินอีกยาวจ้า แกน่ากลัวจริง น่ากลัวจริงไม่อิงนิยายเลยจ้ะเราทำยังไงกับเรื่องนี้ดีเราจะจากข้างล่างขึ้นข้างบนหรือเราจะยังไงดีพูดสิ จากข้างล่างขึ้นข้างบนแล้วกันไปเริ่มร้านแรกเลยจ้ะว้า เนาะ โป๊โป๊หวานหวานมันคือฉันไปเข้าช็อป แกชุดมันแบบมันคุ้มกับการมาแล้วเว้ยคือน้ำตาจะไหลนี่ขนาดยังไม่ได้รูดซิปนะนี่คือชุดแรกที่ฉันเอาจ้ะลดด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปร้านแรกฉันก็ได้มาเลยจ้ะจุกๆสองชุดแบบน่ารักกรุบกริบมาต่อกันที่ The New Playground นะคะเหมือนจะไม่มีอะไร <laughs> แต่เดินเข้าร้านงงไหมเหมือนจะไม่มีอะไรหนูอ่ะเดี๋ยวที่นี่เดี๋ยวค่อยมาเดินแล้วกันมันใกล้โรงแรมอ่าหาเรื่องสุดฤทธิ์ออกไปข้างนอกเราไปหามาม่าไวรัสกันดีกว่าเพราะว่าตอนแรกเขาบอกว่า
มันหายากมากเพราะว่ามันไม่อยู่ในดอกก็คือมันจะไปแบบไปไหนก็ไม่รู้สักที่นี่แหละ
แต่ว่าล่าสุดที่ฉันหามันมีแล้วนะทุกคนลองตามดูแต่ว่านี่ว่าจะไม่เดินละว่าเจ็บหัวเข่าเดินไหวเปล่าก็คือ Grab เท่านั้นจ้ะมีถ่ายรูปเป็น feel แบบว่าญี่ปุ่นยี่ใจเกาหลีเกาใจด้วยนะแต่ไม่ถ่ายจ้ะจะไปมาม่าไวรัส โอเคกูเข้าใจละทำไมเขาถึงบอกว่าเวียดนามให้มากับเพื่อน
ตึกราบ้านช่องคือบอได้เลยหนู
เอา เอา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 อะไรขนาดนั้นนะช่วยบอกฉันทีว่ามันใช่อ่ะ
คือฉันจะไม่เริ่มที่จะช็อปร้านไหนทั้งสิ้นถ้าฉันยังไม่เจอมาม่าไวรัส
เพราะฉันถือว่าฉันมามาม่าไวรัสอ่ะฉันนี่แต่เสื้อผ้าสวยมากเดี๋ยวกลับมาอุ้ยอุ้ยมีบิงบิงว้ายร้านนี้ต้องโดนฉันมามาม่าไวรัสอ่ะแป๊บนึงกูขอขึ้นขอขอขึ้นไปอีกสักหนึ่งชั้นมาม่าไวรัสเธออยู่นี่หรือเปล่าจ๊ะ เฮ้ยมันอยู่ไหนวะฮาวาน่าอูนาน่ะอุ้ยแต่เสื้อผ้าโคตรสวยเลยให้ตายเหอะฉันมามาม่าไวรัสโอ้ยแต่แต่ทั้งตึกนี้มันไม่มีเลยนะชาคลีนโอ้ทำไงดีอะ มาม่าไวรัสอ่ะ แกสุดท้ายฉันก็ต้องหาคนไทยจนเจอจ้ะแล้วฉันก็ถามเขาเอาจ้านี่จ้ะแล้วฉันก็เดินตามเขาเอาจ้ะมีแต่ภาพดีๆหนูสรุปจะเจอได้ไงจ้ะมาผิดตึกจ้ะมาผิดตึกจ้ะ แก น้ำตาจะไหลฉันเจอแล้วจะเดินตามคนไทยมาเรื่อยๆเขาอนุญาตให้ฉันเดินตามเธอไปช็อปช็อป เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็ไปเดินตึกมาม่าไวรัสมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไม่ชื่นชอบรวมถึงว่ามาม่าไวรัสคือแทบจะไม่เหลืออะไรแล้วนะคะแล้วตอนนี้ดิฉันก็อยู่ในสถานการณ์บ้านเมืองซ้ายขวารถติดไปหมดหนูรถติดไปหมดเขาบอกว่านั่งรถที่นี่มันจะมีเสียงแบบบีบแตรตลอดเวลาเออแล้วก็ตะโกนด่ากันบ้างอะไรโอเคถือว่าชุ่มชื่นหัวใจละเหมือนมาถึงเวียดนามละเดี๋ยวเราต้องไปดูว่าถนนเอลโซเนี่ยจะมีของไหมเพราะว่ามาม่าไวรัสไม่มีเลย แกฉันถึงแล้วแต่ความยากคืออะไรรู้ป่ะ ร้านอยู่ฝั่งตรงข้ามอะแก แล้วฉันต้องข้ามถนนนะ แล้วถนนมันใหญ่อะ แกฉันจะรอดป่ะแล้วแกดูรถสิ เอาล่ะฉันต้องไปให้ได้ ดูเขาเขาบอกว่าเดินเลยแบบอย่าหยุดเดินเลยแบบอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดไป โอ้ยฉันเก่งมากฉันอยากกรี๊ดให้กับตัวเองอ่ะในที่สุดกูก็ถึงจ้าเอลโซเข้า ไป
เงินเท่านั้นที่ knock everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบิน
แจ็คกี้จ้า ชื่อแจ็คกี้จ้า รู้จักกันมา
ไปถึงเอลโซก็ไม่ได้จ้ะ เพราะว่ามีคอลเลกชันทั้งหมดที่มีที่ไทยแล้ว ไม่รู้รีบซื้อไปไหนหนู มาถึงก็เอา
อันนี้มีแล้ว อันนั้นมีแล้ว อันนี้มีแล้ว อันนั้นมีแล้ว
เลยไม่ได้ซื้อ แล้วก็ลองเดินแถวแถวเอลโซละ ไม่มี ไม่มีอะไรแบบว่า หรือฉันเดินไม่ถึงก็ไม่รู้อ่ะทุกคน แต่ว่าฉันก็ได้รับประทานในส่วนของเฟอร์เดลกูหนึ่ง แล้วเสร็จปุ๊บตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปที่ถนนที่คิดว่าน่าจะถูกต้องสักที ที่เขาบอกว่าทั้งถนนคือช้อปปิ้งทั้งหมด จะรอดไหม แล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปที่ออนออนเมด ทีนี้ฉันก็ต้องขึ้นมาตึกผีอีกครั้ง เพื่อที่จะมาดูล็อตสุดท้าย นี่คือสุดท้ายจริงๆ จะเป็นตึกที่เดินเป็นตึกสุดท้ายละ แล้วจะกลับบ้านละ เมื่อย เมื่อย หนู มีอะไรบ้างวะเนี่ย มีอะไรให้หน่อยได้ไหมล่ะ กูขึ้นมาถึงปุ๊บคำแรกที่เห็นคือ sleepwear โป๊ะหนู นอนโป๊ะจ้ะ ไม่ใช่จ้ะ ขึ้นมาเป็นคาเฟ่จ้ะ
คาเฟ่บ้านคนบ้านคน และคาเฟ่อีกครั้งค่ะ และเป็นชุดนอน
อ่าเขาต้อนรับฉันแล้วฉันคงต้องเข้าไป
A few moments later.
ชุดนอนไม่ได้นอนก็มาจ้ะคำถามคือ หนูไม่ใส่อ่ะ แต่หนูก็เข้าไปให้กำลังใจพี่นะ
มันเป็นครั้งสุดท้ายแล้วฉันจะลงแล้วฉันจะเรียกแท็กซี่ละฉันจะกลับโรงแรมละฉันปวดฉี่ใครมาที่เวียดนามนะทำคลิปติ๊กตง ติ๊กต็อก อะไรอะนะ
ฝากนิดนึง ทำคลิปอันนี้ให้หน่อย ห้องน้ำเข้าที่ไหน เพราะว่านี่ใจไม่ดีเลยปวดเยี่ยวสุดๆหนู ล่าสุดเป็น cocktail and wine bar แล้ว น่ากลัว ลงดีกว่า กลับโรงแรมหนูพอพัก the end วันนี้จบ ฝากทุกๆคนเป็นกำลังใจให้ดิฉันด้วยนะคะกำลังใจที่ดีที่สุดคือมีปุ่มอยู่ด้านล่างค่ะ เป็นปุ่มกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพียงแค่ท่านเอานิ้วของท่านไปแตะที่ปุ่ม subscribe นั่นคือกำลังใจอันยิ่งใหญ่ของดิฉันแล้ว เอาละค่ะทุกคน พบกันวันใหม่ วันหน้า วันไหนก็ไม่รู้แหละ จะได้ถ่ายจะไม่ได้ถ่ายก็ไม่รู้ ติดตามค่ะ ไปละ บ๊ายบาย